ความสม่ำเสมอในการใช้คำในการเขียนโครงการวิจัยนะคะ อาจจะมีการเขียนเกี่ยวกับคำบางคำหลายๆครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะคำที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะถ้านักวิจัยเริ่มต้นด้วยการใช้คำนั้นอย่างใดนะคะ ก็ควรใช้คำนั้นไปตลอดทั้งเล่มจะได้ถูกต้องตามลักษณะความสม่ำเสมอถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณใช้ในส่วนของคำว่าองค์กรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าองค์กรไปเรื่อยจนตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายของงานวิจัยของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าหน้าหนึ่งใช้องค์กร แล้วก็หน้าหน้าอื่นๆก็อาจจะใช้องค์การแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ก็ให้ใช้องค์กรก็ใช้ทั้งเล่มเลย ถ้าจะใช้องค์การก็ใช้ทั้งเล่มนะคะ นั่นแหละค่ะ เราเรียกว่าความสม่ำเสมอในการใช้คำนะคะ จะไม่ใช้องค์การบ้างองค์กรบ้างแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะ ไม่ถูกนะ แก้ไขใหม่นะคะ แล้วก็ถ้าใช้คำว่าลักษณะทางประชากรศาสตร์ ก็ใช้สม่ำเสมอไปตลอดค่ะ ไม่ใช่ใช้คำว่าคุณลักษณะส่วนบุคคลบ้าง คุณลักษณะของประชากรศาสตร์บ้างนะคะ เช่นนี้อย่างนี้เป็นต้นนะข้อที่ หก ค่ะ จรรยาบรรณนะคะ จรรยาบรรณก็คือข้อควรระวังเกี่ยวกับความมีจรรยาบรรณของผู้วิจัยนะคะ ของนักวิจัยนะคะ มีดังนี้ค่ะ หกจุดหนึ่ง การลอกเลียน หกจุดสอง การรักษาความลับเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ มาดู หกจุดหนึ่ง ค่ะ นักวิจัยควรจะระมัดระวังในเรื่องของการลอกเลียนผลงานที่มีผู้อื่นทำไว้ การคัดลอกข้อความใดๆในงานวิจัยนะคะ ต้องมีการอ้างอิงเพื่อบอกแหล่งที่มานะคะ และให้เกียรติแก่เจ้าของผลงานเดิมค่ะ หกจุดสอง ค่ะ การรักษาความลับเกี่ยวกับข้อมูลของผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ ข้อมูลบางอย่างที่ได้จากการสัมภาษณ์ค่ะ ผู้ที่ตกเป็นตัวอย่างนะคะ ควรมีการใช้และเปิดเผยอย่างเหมาะสมและก็ระมัดระวังไม่ทำให้ผู้ให้สัมภาษณ์นะคะ ประสบความเดือดร้อน เช่น ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างนะคะ หรือว่าข้อมูลลับของบริษัทผู้ที่ให้สัมภาษณ์ไม่อยากให้เปิดเผยกับคู่แข่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะ